สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ สิบสาม ตุลาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคุณที่มั่นใจสดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันนี้มีมาฝาก สาม อี พี ตามปกตินะครับ อี พี ละสองคู่ และท่านกำลังอยู่ อี พี สอง ออสเตรียกับเบลเยียม ไอร์แลนด์กับกรีก ห้ามพลาดในประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่มารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยขอบคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นที่เกมคู่แรกครับ เช็คข้อมูลสอบพูดูแฮนดิแคปออสเตรียกับเบลเยียม แข่งขันกันตอนตีหนึ่งสี่สิบห้า สนนราคาอยู่ที่เสมอเบลเยียม เป็นเกมหนักเป็นเกมเหนื่อยนะ เป็นเกมในกลุ่ม F เป็นเกมระหว่างรองจ่าฝูงกับจ่าฝูงที่มีคะแนนเท่ากัน ด้วยผลงาน ห้า เกมชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ไม่แพ้ใครทั้งคู่นะครับ ก็เรียกว่า สูสีดูดี การเป็นจ่าฝูง การเป็นรองจ่าฝูงแตกต่างกันแค่เรื่องของประตูได้เสียเท่านั้น เพราะนั้นเกมนี้คือการแย่งชิงการเป็นจ่าฝูงโดยตรง แย่งตำแหน่งกันโดยตรง โอ้โห ต้องบอกว่าเมามันแหละครับ ราคามีแค่น้ำจึงไม่แปลกใจอะไรเลย สำหรับออสเตรียแล้วก็เบลเยียม นะ สูสีจริงๆ อย่างไรก็ตามสำหรับเกมคู่นี้ เมื่อไปส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าในส่วนของราคาพู เจ้าเลือกที่จะเชื่อใจโอกาสของเบลเยียม เพราะเป็นช่องที่มีการปรับราคาลดลง สี่ต่อหนึ่ง นะ สี่ต่อหนึ่ง อยู่กับเบลเยียม ช่องเสมอปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมด ห้ารายครบถ้วน ก็คือเจ้าไม่คิดว่าคู่นี้จะจบด้วยการเสมอมีผลแพ้ชนะแน่ๆ ส่วนช่องเจ้าบ้านนะ ก็เป็นการปรับลดลง สาม เพิ่มขึ้น สอง ก็ได้บอกว่าดูอย่างนี้ก็ยังมีความสูสีนะ แม้มันจะโน้มมาทางฝั่งเบลเยียมก็ตาม ส่วนแฮนดิแคปเป็นราคาเสมอเบลเยียม แต่พอเป็นเรื่องของแฮนดิแคปเจ้ากลับเลือกข้างชัดเจนมากๆ เพราะไปเลือกอยู่กับฝั่งทีมเยือนเบลเยียมปรับราคาลดลงทั้งหมด ส่วนเจ้าบ้านออสเตรียปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมด เพราะนั้นคู่นี้ต้องวางใส่ตอบเบลเยียมนะครับ ในราคาที่มีแค่น้ำนี่แหละ เสมอเบลเยียมจัดเบลเยียม ไปเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว ตัวแรกใน อี พี สอง ประจำค่ำคืนวันศุกร์นี้ครับ อยู่เบลเยียม คู่ต่อมาครับ ไอซ์แลนด์กับกรีก แข่งขันกันตอนตีหนึ่งสี่สิบห้า ไอซ์แลนด์เจ้าบ้านต่ออยู่ที่ปอปา เป็นเกมในกลุ่ม B เป็นเกมกลุ่มเดียวกับฝรั่งเศส ฮอลแลนด์ นะครับ โดยที่ทั้งสองทีมนี้ ไอซ์แลนด์มีอยู่ สาม คะแนน เป็นทีมอันดับที่สี่ ก็จะว่าไปแล้วก็ยังลุ้นเหนื่อยแหละสำหรับเจ้าบ้านไอซ์แลนด์ นะครับเพราะมีเพียงแค่ สามคะแนนเท่านั้น ในขณะที่กรีกเป็นทีมอันดับที่สองนะครับ มีอยู่เก้าคะแนนเท่ากับฮอลแลนด์เลย แต่ว่าพวกเขามีประตูได้เสียดีกว่า เพราะนั้นกรีกอยู่ในสถานการณ์ที่ลุ้นผ่านเข้ารอบได้ อาจจะไม่ถึงขั้นลุ้นแย่งจ่าฝูงได้เพราะว่าจ่าฝูงฝรั่งเศสนั้นก็ชนะห้าเกมรวด แต่ลุ้นแย่งอันดับที่สองจากฮอลแลนด์ได้อย่างแน่นอนเพราะตอนนี้ก็ อันดับดีกว่าอยู่แล้วด้วยเอ่อเรียกว่าถ้าเกมนี้ชนะได้ นะบุกเอาชนะไอร์แลนด์ได้แล้ว ฮอลแลนด์เกิดพลาดท่าแพ้กับฝรั่งเศส อันนี้จะยิ่งเห็นชัดถึงระยะห่างถึงโอกาสผ่านเข้ารอบเลยแหละ เพราะนั้นบอกเลยว่าเกมนี้ก็สำคัญต่อฝั่งกรีก แต่อย่างไรก็ตามไอร์แลนด์เองก็ดูแล้วมันยังไม่ยอมนะ พวกเขาก็ยังจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบแล้วก็ต่อตามเชิงเจ้าบ้านมาอย่างที่เห็น อย่างไรก็ตามเมื่อส่องพูลโดยแฮนดิแคป ปรากฏว่าวันนี้ในราคาพูลเจ้าทั้งห้าราย ไม่เชื่อใจเจ้าบ้านไอร์แลนด์เลย ปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดครบถ้วนเลยไม่เชื่อ แต่พวกเขาเชื่อในโอกาสเสมอปรับลดลงสี่ไม่ขยับหนึ่งเชื่อในโอกาสทีมเยือนอย่างกรีกปรับลดลงสี่ นะสี่ต่อหนึ่งปรับเอ่อสี่ต่อหนึ่งปรับราคาลดลงในช่องทีมเยือนกรีก เพราะนั้นตัวพูเนี่ยมองว่าไม่เสมอกันก็เป็นกรีกชนะ แฮนดิแคปเป็นเจ้าบ้านต่อตามเชิงปลาปลาลบห้า ปรากฏว่าในแฮนดิแคปเจ้าทั้งห้ารายปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเจ้าบ้านบอลต่อ และปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องทีมเยือนบอลรอง เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ยืนอยู่กับบอลรองกรีกแบบเต็มๆชัดๆสวนรองกรีกครับ เป็นทีเด็ดตัวเน็ตสุดสิบดาวตัวที่สอง นะใน อี พี สองประจำค่ำคืนวันศุกร์นี้ นะ อี พี สอง สองคู่ ก็คืออยู่เบลเยียมในราคาเสมอเบลเยียม แล้วก็ส่วนรองกรีกที่บุกไปเยือนนะเป็นรองที่ราคาปอปาลบห้า นะก็นี่คือ อี พี สอง ครับ ส่วนใครยังไม่ได้รับฟัง อี พี หนึ่ง ใครยังไม่ได้รับฟัง อี พี สาม รบกวนติดตามกันให้ครบ นะจบทั้งสาม อี พี ด้วย สุดท้ายก็เหลือแต่ว่าท่านจะเลือกคู่ไหนตัวไหนก็แล้วแต่ โชคดีครับ